ได้ทีมแรกที่เข้ารอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับพบกันทุกวันนะวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับเมื่อคืนนี้อีก สี่ คู่ นะก็มีทั้งสนุกตื่นเต้นบ้างมีแบบอืดๆบ้างนะตามภาษาฟุตบอลนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะบอลเอาเชิงบอลเทคนิคใครชอบแบบไหนก็ ดูแบบนั้นไปละกันนะครับเมื่อวานนี้เปิดหัวเลยคู่ห้าโมงเย็นนะครับตูนิเซียเนี่ยซึ่งเสมอเดนมาร์กมา ศูนย์ศูนย์ พบกับออสซี่นะออสเตรเลียนะครับที่เปิดสนามมาโดนฝรั่งเศสล่อซะหนึ่งประตูต่อสี่นะเมื่อวานนี้เนี่ย ถ้าใครเก็บสามแต้มได้ก็ โอกาสที่จะเข้ารอบค่อนข้างสูงนะครับแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> อ่าต้องขอบอกอย่างนั้นนะเมื่อวานนี้ต้องบอกเลยว่าตูนิเซียกับออสเตรเลียเนี่ย บอล เหมือนกับบอลมันทันกันแล้วก็บอลค่อนข้างสูสี นะครับโอกาสยิงประตูกันคนละไม่เท่าไหร่นะแล้วก็เกมจะหยุด ค่อนข้างจะบ่อยนะครับเพราะว่ามันมีการตัดเกมกันนะค่อนข้างเยอะนะฟาวกันนะค่อนข้างเยอะมากนะเมื่อวานเนี้ย ตูนิเซียฟาวไปสิบหก <laughs> แล้วก็ออสเตรเลียฟาวไปสิบห้าครั้งบอลไปไม่อะไรแล้วก็จะถูกเลาะอยู่กลางสนามนะครับแล้วก็แต่ว่าเมื่อวานก็ต้อง ถือว่าออสเตรเลียนะครับโชคดีไปแล้วก็ทำเกมมาบุกแล้วก็ ดุกนะมง ลูกเปิดจากเพื่อนลูกมันฉลับแล้วมันเปิดเข้ามาแล้วก็ใช้หัวเสยเข้าไปดุกนะครับก็ ทำให้ ออสเตรเลีย ชนะตูนิเซียไปตูนิเซียดูแล้วดูทรงไม่น่าจะไม่น่าจะรอดนะแม้ว่าจะพยายามบุกแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาสุดท้ายเนี่ยตูนิเซียก็หนักด้วยอ่าตูนิเซียก็หนักด้วยเมื่อวานนี้ออสเตรเลียก็ถือว่าโชคดีแล้วก็ เข้ารอบไม่ใช่เข้ารอบสิเก็บชัยชนะได้ก็มีแต้มแรกในฟุตบอลโลกเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ก็เก็บสามแต้มไปนะครับ สายซี่คู่ประมาณสักสองทุ่มโปแลนด์ครับซึ่งเสมอเม็กซิโกมา ศูนย์ศูนย์ เจอกับซาอุ ที่ช็อกโลกเลยชนะอาร์เจนตินามา สองหนึ่ง โอ้เมื่อวานนี้ซาอุเปิดมาคึกมากนะครับเมื่อวานนี้ถ้าซาอุชนะเนี่ย จะการันตีการเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็เป็นซาอุจริงที่บุกเข้าใส่แบบอื้อ คือโปแลนด์แทบจะโงหัวไม่ขึ้นเลยเมื่อวานนี้นะ ซาอุบุกเข้าใส่อย่างเดียวเลยนะครับโปแลนด์ก็อาศัยโต้บ้างอะไรบ้างทำฟาวบ้างนะครับ ซาอุมีโอกาสได้ประตูหลายครั้ง สามสี่ ครั้งนะแต่ว่าไม่ได้พอไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยโปแลนด์มีโต้เข้ามาในทีที่สามสิบเก้า เซเลนสกี้ครับ ไม่ใช่ดิต้องเลวานดอฟสกี้หลุดเข้าไปทางขวาแล้วล็อกหลบประตูมาก่อนจะเปิดมาเข้ากลางให้เซเลนสกี้ ซัดด้วยขวาแบบเต็มๆเลยนะไม่ไม่มีไม่มีใครสามารถหยุดได้เลยนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับในครึ่งแรกครึ่งหลังมาเนี่ยซาอุบุกครับ บุกพับสนามต้องใช้คำว่าบุกพับสนามเลยนะทำให้ โอนไปเอ็นมาโอนไปเอ็นมานะของทางโปแลนด์นะครับ อ่าในช่วงท้ายต้องบอกก่อนช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยซาอุมาได้จุดโทษ อ่าซาอุมาได้จุดโทษจากการโดนเกี่ยวนะครับและ ก็เป็นอ่า ต้องขอบอกว่าต้องขอชื่นชม วอเชคเชตนี่นะอดีต ผู้รักษาประตูของ Arsenal นะป้องกันลูกจุดโทษของทาเลมอาร์ไดวาซารีได้นะครับเซฟได้เสร็จปุ๊บถูกซ้ำ follow เข้ามาก็ยังเอามือเซฟไปได้อีกเมื่อวานนี้เขาให้เลวานดอฟสกี้เป็น man of match แต่ว่าผมเองผมว่าโอ้โหเมื่อวานนี้ถ้าไม่ได้เช็ดนี่ก็หลายลูกอยู่ นะเมื่อวานนี้ไม่ได้หลายลูกอยู่นะครับพอมา ครึ่งหลังเนี่ยก็ซาอุก็บุกอยู่แต่ว่า โปแลนด์ก็อาศัยลูกฟาวลูกเดี่ยวลูกเก๋าติดชึ่งติดชึ่งไว้นะครับแล้วมาสุดท้ายเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับกองหลังซาอุซึ่งเล่นดีมาตลอดนะในนาทีที่ แปดสิบเอ็ดนะต้องใช้นาทีที่แปดสิบเอ็ดต่อแปดสิบสองนะครับ ซาอุกำลังจะบิ้วเกมขึ้นมาจากกลางสนามนะแล้วก็จากจากกองหลังตัวเองถ่ายไปถ่ายมาแล้วก็กองหลังไปจับบอลลั่นพลาดนะครับแล้วทำให้เลวานซึ่งโอ้โหยืนอยู่ตรงนั้นพอดีฉกเข้าไปยิงประตู เป็นลูกแรกของเลวานดอฟสกี้ในฟุตบอลโลกนะครับซึ่งเป็นการยิงที่โคตรง่าย <laughs> ง่ายที่สุดเลย นะก็ทำให้ โปแลนด์นำ สองศูนย์ ครับช่วงท้ายเกมเลวานดอฟสกี้หลุดไปอีกนะ จะชิปนะแต่มันติดผู้รักษาประตูก็ทำให้ไม่ได้ประตูก็ทำให้โปแลนด์ชนะซาอุเบียดเข้าไป สองศูนย์ ทำให้โปแลนด์นะมีสี่แต้มขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ซาอุเนี่ย แหมหมดโอกาสที่จะเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าเผื่อชนะเพราะนั้นก็ต้องไปลุ้นแมตช์สุดท้ายนะครับซาอุเนี่ยต้องไปลุ้นแมตช์สุดท้ายด้วยการไปเจอเม็กซิโกนะเดี๋ยวไปดูกันว่า เมื่อถึงวันนั้นจริงๆแล้วเป็นยังไงเพราะว่าในสายนี้ บอกเลยว่ายังไม่มีใครที่จะ เข้ารอบแบบชัวร์ๆเนาะก็เดี๋ยวต้องลุ้นกันแมตช์สุดท้ายครับ คู่ที่สามเมื่อวานนี้ห้าทุ่มฝรั่งเศสเจอเดนมาร์ก ฝรั่งเศสเนี่ยชนะมาออสเตรเลียชนะออสเตรเลียมา สี่หนึ่ง แล้วก็เดนมาร์กเสมอตุนิเซีย ศูนย์ศูนย์ เมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอกครับ ฟอร์มของฝรั่งเศสค่อนข้างแรงโดยเฉพาะกิลเนบัปเป้นะเมื่อวานนี้โชว์ฟอร์ม ร้อนแรงเหลือเกินนะยิงสองลูกนะครับยิงนำไปก่อนด้วยแล้วก็เดนมาร์กมาตีเสมอ นะเดนมาร์กมาตีเสมอจากแอนเดียสคริสเตนเซนนะครับแล้วก็เอ็มบัปเป้มายิงช่วงท้ายเกมในทีที่ แปดสิบหก ก็เบียดไปทำให้ฝรั่งเศส เป็นทีมแรกที่เข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่เข้ารอบแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะเป็นที่หนึ่งหรือที่สองยังไม่รู้นะครับต้องต้องรอดูแมตช์สุดท้ายอีก เมื่อวานนี้วิลเลียมซาลิบาก็ไม่ได้ลงนะก็ยังไม่ได้ลงเมื่อวานนี้ไม่มีนักเตะ Arsenal เลยมีแต่อดีต <laughs> มีแต่อดีตลงเต็มสนามเลยเต็มทุกคู่เลยนะครับคู่สุดท้ายคู่ดึกครับอาร์เจนตินาซึ่งแมตช์แรกเนี่ย โอ้โหถือว่าขายขี้หน้าเลยครับทำช็อกโลกแพ้ซาอุมา หนึ่งสอง มาพบกับเม็กซิโกซึ่งเสมอโปแลนด์ คู่นี้ต้องบอกว่า เอ่อ ไม่อยากจะใช้คำว่าน่าเบื่อนะแต่ว่าแม่งฟาวกันเยอะ คู่ของอาร์เจนตินากับ ไอ้โปไอ้เม็กซิโกเนี่ย ฟาวกันค่อนข้างเยอะแล้วก็เล่นบอลแบบบอลมันไม่สามารถที่ไปข้างหน้าเนี่ย อาร์เจนตินาฟาวไปสิบแล้วก็ เม็กซิโกไออาร์เจนตินาฟาวไปสิบห้าเม็กซิโกฟาวไปสิบเก้าอ่ะ บอลมันไปปุ๊บปั๊บถึงตัวถึงตัวฟาวถึงตัวฟาวแบบบอกเลยเลยว่าครึ่งแรกเนี่ยหาว ครึ่งแรกนี่แบบโอ้ยแบบทรมานมากแล้วบอลคู่ดึกด้วยนะคู่สุดท้ายด้วยนะ เออมันเหมือนกับว่า อาร์เจนตินาก็ทำเกมไม่ขึ้นครับมีโอกาสที่ทำประตูเม็กซิโกเองก็มีโอกาสที่ทำประตูนะโอ้ครึ่งแรกเม็กซิโกมีโอกาสได้ยิงลูกฟรีคิกลูกนั้นโอ้โหแต่ว่าเหลือเชื่อนะมาร์ติเนสแม่งกระโดดบินรับติดมือเลยเหมือนอย่างในหนังการ์ตูนเลยเออรับติดมือปั๊บเลยนะครับครึ่งหลังอาร์เจนตินาก็ยังที่จะพยายามที่จะบุกทำประตูนะครับเพราะว่า ถ้าพลาดแมตช์นี้ก็ถือว่าตกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออตัวเม็กซิโกเล่นแบบจิ๊ดชึ่งเพราะว่าอะไรเพราะแมตช์สุดท้ายเนี่ยเจอไม่หนัก นะแมตช์สุดท้ายเจอไม่หนักก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเออ ค่อยๆเล่นค่อยไปว่าแมตช์สุดท้ายเม็กซิโกเจอซาอุดิอาระเบียนะครับก็คงคิดว่าน่าจะหวังหนึ่งหมื่นคะแนนแหละแต่ครับอยู่ๆเมสซี่นะอ่าเมสซี่ในนาทีที่หกสิบสี่ครับได้บอลตรงบริเวณหัวกะโหลก จากอ่าอังเคิลดิมาเรียเปิดเข้ามา บอกตามตรงวินาทีนั้นนะไม่นึกเลยเมสซี่มันจะจับแล้วยิงเลยครับเมสซี่จับพัวแล้วยิงพัวเลยลูกเบียดเสาเข้าประตูเข้าไปเลยครับโอ้โหทำให้แบบในสนามนี่ตื่นตะลึงเมสซี่เองก็ทำสถิติเท่ากับมาราโดน่าในการยิงประตูแล้วนะครับก็เฮกันไปฟ้าขาวหลังจากนั้นเม็กซิโกก็พยายามบุกจะเอาประตูคืนนะ ก็เลยนึกว่าทำไมมึงไม่เล่นอย่างนี้ตั้งแต่แรกว่าเม็กซิโกวะอะเม็กซิโกก็ทำเกมบุกได้นะครับอ่าแต่บอกว่าไม่เล่นนะมาเล่นเอาเล่นติดชึ่งติดชึ่งตัดฟาวตัดฟาวนะจนในที่สุด เฟอร์นันเดสนะครับตัวสำรองที่ลงมารับบอลจากเมสซี่แล้วก็ปั่น ด้วยเท้าขวาเข้าประตูไปปิดกล่องทำให้อาร์เจนตินาพลิกฟื้นขึ้นมาเลยนะอ่าชนะเม็กซิโกไป สองประตูต่อศูนย์ก็ทำให้ ยังบอกเลยบอกว่าในสายนี้นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกัน ในสายของอาร์เจนตินาสาย C เนี่ย ตอนนี้ยังบอกเลยบอกว่า โปแลนด์มีสี่แต้มอาร์เจนตินามีสามแต้มซาอุมีสามแต้มแล้วก็เม็กซิโกมีแต้มหนึ่ง ทั้งสี่ทีมมีโอกาสที่จะเข้ารอบหมดเลยนะครับยังไม่มีการการันตีนะเพราะฉะนั้นแมตช์สุดท้ายเนี่ยต้องบอกเลยว่า เตะกันไฟแลบแน่นอนนะเตะกันไฟแลบแน่นอนสายดีครับฝรั่งเศสมีหกแต้มนะแล้วก็ออสเตรเลียมีสามแต้มเดนมาร์กหนึ่งแต้มตูนิเซียหนึ่งแต้มสายนี้ฝรั่งเศสเข้ารอบแน่นอนนะแล้วก็ออสเตรเลียจะต้องเบียดกันกับเดนมาร์กและตูนิเซียโดยเฉพาะออสเตรเลียเนี่ย ออสเตรเลียนะครับมีโอกาสไปเจอกับเดนมาร์กก็ น่าจะเป็นเกมที่สูสีอีกทีมหนึ่งอ่ะเดนมาร์กก็ต้องสู้เอาชนะให้ได้นะครับเพราะว่าแมตช์สุดท้ายมีความหมายนะส่วนตูนิเซียนั้นก็เจอศึกหนักหน่อยเจอฝรั่งเศสก็ไม่แน่ใจว่าจะยังไงเพราะว่าฝรั่งเศสเข้ารอบแล้วก็จริงแต่ยังไม่ได้การันตีว่าจะเข้าที่หนึ่งหรือเปล่านะออสเตรเลียเอ๊ะน่าจะเข้าที่หนึ่งแล้วเพราะถ้าเผื่อออสเตรเลียชนะก็จะมีหกมีลูกเท่ากัน มีลูกได้เสียแล้วก็ค่า head to head จะดีกว่าแต่ก็ต้องดูแมตช์สุดท้ายอีกทีนะครับว่า ว่าจะยังไงเนาะก็ถือว่าเมื่อคืนก็ฟุตบอลก็สนุกทั้งสี่คู่แต่ว่ามันก็มีช่วงช่วงนึงที่แบบทำให้แบบ โอ้มันก็ดึกนะแล้วก็บอลโดยเฉพาะเม็กซิโกเมื่อวานเล่นได้น่าผิดหวังนะเล่นได้น่าผิดหวังคือถ้าเผื่อเปิดเกมรุกใส่เลยเนี่ยผมว่าน่าจะสนุกกว่านี้นะแต่ว่า เขาคงวางแผนมาเพื่อที่จะ ได้แต้มจากอาร์เจนตินาแหละเพื่อที่จะไปวัดกับซาอุแต่ว่าวางแผนพลาดก็เลยทำให้แมตช์สุดท้ายต้องเหนื่อยนะครับอ้าววันนี้นะกลุ่ม E กลุ่ม F ครับมีคิวลงสนามแล้วนะเปิดหัวเลยตั้งแต่ห้าโมงเย็นครับช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ซามูไรบลูนะญี่ปุ่นนะครับ จะพบกับคอสตาริกานะโอ้โหก็ ซามูไรบลูก็ช็อกโลกไปแล้วครับชนะเยอรมันไปแล้วเนี่ย โอกาสที่จะเข้ารอบสูงมากถ้าเผื่อเขา ชนะคอสตาริกาได้นะถ้าถ้าสามารถชนะคอสตาริกาได้นะครับถ้าคอสตาริกาแพ้ก็คอสตาริกาก็ตกเลยเหมือนกันนะญี่ปุ่นชนะได้ก็เข้ารอบเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นโอ้โหคู่แรกในเปิดหัวมามันแน่นอนและผมคิดว่า ญี่ปุ่นเปิดฉากมาลุยแน่นอนครับ ลุยแน่นอนก็เอาใจช่วยซามูไรบลูแล้วกันนะครับทีมอีกหนึ่งของเอเชียแล้วก็ แต่ข่าวล่าสุดก็บอกว่าทาเครุโทมิยาสุนะครับ คงไม่ได้ลงในสองแมตช์ที่เหลือในรอบแรกนี้แน่นอนก็มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่แมตช์เยอรมันนะก็ต้องดีแล้วครับอย่าฝืนนะอย่าฝืนเลยเพราะว่า ไม่งั้นถ้าเก็บเจ็บหนักกลับมาตอน มาแข่งพรีเมียร์ลีกใน Arsenal จะลำบากนะครับ คู่สองทุ่มครับเบลเยียมกับโมร็อกโกเจอกันในช่องเก้านะ เอ็ม คอต นะในสาย F เบลเยียมก็ โอกาสที่จะเข้ารอบก็สูงแล้วนะครับเพราะว่าชนะมาเนาะแล้วก็ห้าทุ่มโครเอเชียแคนาดาแล้วก็คู่ดึกโอ้โห คู่นี้ต้องคิดว่ามันแน่นอนสาย E คิดว่ามันอีกแล้วนะสาย E ครับสเปนพบกับเยอรมันเยอรมันหลังชนฝาพิงฝานะครับ วันนี้ถ้าเผื่อสเปนเก็บชัยชนะได้เข้ารอบเลยส่วนเยอรมัน ถ้าแพ้วันนี้ตกรอบแรกอีกแล้วนะครับอ่าต้องบอกเลยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะมาลุ้นกันนะว่าจะมีทีมยักษ์ใหญ่ตกรอบอีกหรือไม่นะเพราะว่า เยอรมันตอนนี้บอกได้เลยว่าสุ่มเสี่ยง นะสุ่มเสี่ยงแล้วก็ สถานการณ์ภายในทีมตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วยมีการคล้ายๆกับต่อว่ากันเองโดยเฉพาะ บุนเดสเทรนเนอร์นะครับ มีการต่อว่านักเตะหลายคนที่ว่าเป็นต้นเหตุของความพ่ายแพ้อะไรเงี้ยซึ่ง ความจริงอ่ะมันควรจะอยู่ภายในแคมป์นะการเสียงตำหนิก่นด่าทุกอย่างมันอยู่ภายในแคมป์ไอ้สิ่งดีๆน่าจะเอาออกมานอกแคมป์อย่างเมื่อวันก่อนเห็นไหมภาพของโค้ชซาอุนะครับอ่าเบอร์นาร์ดนะ ที่เขากระตุ้นลูกทีม motivate ลูกทีมในช่วงของหมดครึ่งแรก หลังจากที่ซาอุตามอาร์เจนตินาอยู่อันนั้นภาพอย่างนั้นน่าจะเอาออกมานะส่วนเรื่องภายในแคมป์ของเยอรมันนี่กลายเป็นเรื่องว่ามาว่าคนนู้นว่าคนนี้ผมว่าบรรยากาศของเยอรมันตอนนี้ สุ่มเสี่ยงมากกับการที่จะตกรอบครับแล้วมาเจอสเปนช่วงนี้ด้วยนะก็ ใครเป็นแฟนเยอรมันก็ต้องทำใจนะทำใจจริงๆถ้ามีแต้มกลับมาในแมตช์นี้ได้ก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าเผื่อจำเป็นต้องตกรอบก็ถือว่าต้องทำใจแล้วก็ไปสร้างทีมใหม่ละกันนะครับก็ วันนี้คงประมาณนี้ครับสำหรับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับยังไม่มีข่าวของ Arsenal ช่วงนี้ Arsenal ก็มีข่าวนู่นนี่นั่นนะจะมีต่อสัญญาแล้วก็มียูริทาลิมานนะครับหลายๆคนตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการที่จะเก็บดีลนะครับแล้วก็ อาร์เตต้าเองก็ plan มาแล้วว่าเดี๋ยวให้หมดฟุตบอลโลกก่อนเขายังไม่คิดจะต่อสัญญาหรือจะติดต่อใครในช่วงนี้ก็คงจะรอให้จบบอลโลกนะเพราะว่า ปัจจัยหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บของอะไรพวกนี้มันก็คงต้องรอดูหลังบอลโลกจริงๆแล้วถึงจะมีข่าวอันนั้นตอนนี้ก็ก็ได้แต่อ่านว่าเดี๋ยว tier สอง tier สามมีข่าวกับคนนู้นคนนี้ทีก็ยังไม่เอาดีกว่ายังไม่เอามาพูดนะให้มันแน่ๆนอนๆแล้วกันตอนนี้ก็ปักหลักเชียร์ฟุตบอลโลกไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยตอนนี้ยอด Follow อยู่ที่หกร้อยนิดๆนะครับยังอยากจะได้ Follow ด้วย หลังฟุตบอลโลกเนี่ยถ้าได้สักพันโอ้โหยังถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงจริงๆนะมีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ก็ แสดงตัวมามาทักทายกันก็ขอบพระคุณมากครับการกดไลค์ของท่านการเม้นต์นะการกดอ่า Subscribe ทุกอย่างเลยมันเป็นแรงใจสำคัญในการสำหรับคนทำช่องจริงๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าเยอรมันจะได้ไปต่อหรือไม่หรือจะเป็นอีกทีมหนึ่งทีมเต็งที่จะตกรอบแรกฟุตบอลโลกนะครับพบกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับสวัสดีครับ